คุณลูกค้าครับ โครงการที่ผมกล่าวมาเนี่ย ดีและมีประโยชน์นะครับ เริ่มต้นกับเราวันนี้เลยนะครับ
ว่าไงจ๊ะ โอเค ผมชำระเบี้ยประกันเลยครับ ขอบคุณมากนะครับ ถ้าอนาคตผมเป็นอะไรไป ลูกกับภรรยาผม จะได้ไม่ลำบาก
การรับเงินหรือเช็คเป็นค่าเบี้ยประกัน แต่ตัวแทนนำไปใช้ในวัตถุประสงค์อย่างอื่น เป็นความผิดเกี่ยวกับการเงินของคุณลูกค้า มีสิทธิ์ถูกเพิกถอนสัญญา หรือระงับสัญญาตัวแทน การดูแลและรักษาสิทธิประโยชน์ของลูกค้า ยังมีจรรยาบรรณคือความภาคภูมิใจของ เอ ไอ เอ